สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ นี่เจ้าแมวมันมากินอาหารอีกแล้ววันนี้กินปลาทูจาก ไอ้คุณทวีชัยเอาปลาทูมาให้มันกินนะคะเนี่ย มันกำลังท้องนะคะ FC มองซ้ายมองขวามันกลัวมันระแวงนะมันกำลังท้องนะท้องโตแล้ว เดี๋ยวก็คลอดแล้ว เจ้าแมวเหมียวเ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 มียว อุ้ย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  ฟังเสียงแล้วก็หันหน้ามา หันหน้ามาด้วยไม่ให้ดูแต่ตูดนะเนี่ย หน้าก็ให้ดูเหมือนกันเอากินให้หมดซะ ปลาทูสองตัวนะคะเนี่ยมันกลัว กลัวอะไรไม่รู้ แมวอะไรขี้กลัวแท้ มอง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  มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง เมียว ฟังฟังฟัง จะหันหน้ามาไหม เมียว เอาไปแล้ว โอ้มันอายมันอาย หาอะไรเนาะท้องโตมากเดี๋ยวก็คลอดนะคะ FC นี่ จะได้ลูกกี่ตัวไม่รู้นี่ คลอดที่ไหนไม่รู้ มองตาปิบๆ นาน มองหน้าอีกมาโชว์อีกนะนี่ จะไปไหน